เอาสวบต่อหน้าเลยเว้ย นี่ น้ำมาสวบต่อหน้าต่อตาเลยว่าแล้วมันสิมีตัว เปลี่ยนไม้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี่ปลามันขึ้นอยู่ต่อหน้าพอดีมันขึ้นอยู่หน้าหิน ก็เลยยับออกมาหาแต่ใจมันจักหน่อย เลยเลยครับปลามันอยู่เรียบฝั่งนี่แหละยามนี่ มันก็ไปแต่กินนี่เด้ไปแต่ชูเฟียน้ำ หลืบหินน้ำหินผาหินนี่แหละ ไปดอกมากิน ไปที่มีตัวใหญ่พร้อมนะ ต้นหนึ่งเลย เอาเอาเอาดูดู ดู เอาสวบต่อหน้าเลยเว้ย นี่ น้ำมาสวบต่อหน้าต่อตาเลยว่าแล้วมันสิมีตัว นี่ อะ ปลาโด <laughs> ใส่กำลังสวยกำลังงามเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยบ่หัวตอก ชึบนี่ยกขึ้นเลย โอ้ย พ่อแขนนี่ละ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยดึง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 เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว โอ้ยมีอีกบ่ เป็นตัวน้อยเถอะเนาะ โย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  จึ๊บ โอ้แห้งยังดี ปลดเบ็ดซะก่อน ปลดเบ็ดแป๊บหนึ่ง จึ๊บ นี่ครับโอ้ยหลังจากบ่ได้งัดป่ามาโดนโดน เป็นสองอาทิตย์แล้วมั้งบ่ได้งัดป่าดินี่คือปลาตัวแรกครับในระหว่าง อาทิตย์สองอาทิตย์ละ บ่ใหญ่ครับนี่บ่ใหญ่ ตัวซ้ำแขนนี่ละโอ้สวบต่อหน้าเลยนี่ นี่จะขอเจ็ดโอเอาอยู่ครับ เจ็ดโอเอาอยู่ โอ้ยเรียบร้อยครับ ผ่านครับปลาตัวแรกครับ ตามหาตัวที่สองต่อไปครับ